หนังสือมาตัวแดง หนังสือ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GaTher V.2 ตอนนี้อยู่กับ สล็อต XO 07 อยู่นะครับโจ๊กเกอร์นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่น Lady Hawk กัน ปะวันนี้ทุนมา93เล่นอีห่าแม่ง กินบรรลัยเลยท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ต้องมากำลาบมันปะซื้อแค่1,600พอวันนี้ งบน้อยคอยรัก ไม่ได้ stream ให้ท่านผู้ชมดูเลยแม่งมันแดกอย่างเดียวเลย ไอ้ห่านะ กินเก่งเกิน โอเค370โบ อุ้ย เรียบร้อยเกลือ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ขอให้เป็นเจ เอากาวให้กูดมอีกอะ โอ้โหเกม สุดยอดเลยลูกเพี้ย ไป เริ่มท่านผู้ชม อย่ากาวเด้อ คิวมันเด้ ปินปังเอ้ยไอ้นี่สร้อยสร้อย โอ้ยห้าแล้วอ่ะ สวย ขอเป็นมือนะมึงอย่ากาวมานะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยเหี้ยตอนสุดท้าย อีกแล้วหาย สองรอบแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ3,000แม่งเลยหัวร้อน มา โอ้โห สุดยอดไปเลยลูกพี่ พี่โคตรกาวเลยอะ วันเลยที่เขาโคตรกาวเลยวันเนี้ย300อะถ้าเจอ โอ้มึงก็ยังจะเอาเนาะ สาม เออ เฮ้ยโบนัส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 ปิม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  <laughs> เต็มกระดานมาดิ เท่าไหร่นะ15ผมว่าเกลือ ปะ ยังไงก็เกลือ ขอเป็นมือจะรวยมากเลย ขอบคุณ3,400บอกแล้วจะรวยมากเลย โบนัสไหมดิ โอเค12แล้ว สร้อย โบ คิว โอ้ย8แล้ว เออได้อยู่ ขอเป็นคิว มึงเอามาทำไม โบ เอา ได้เว้ยได้เว้ย เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรเป็นปิมมาไหมไม่มีเว้ย แสดงว่าเอา ทำไมรอบนี้ไม่มีวะ ได้เท่าไหร่วะ9ที แตกแม่งมันหมื่นเลยดิอะที่6,000เนี่ย โอ้ยพี่โคตรกาวเลย เจ เออ ผมว่ามันกาวอะดูดิ นั่นแหละ มึงมันเหลี่ยมอะเกมอะ ฮ่าเหลือ3ที แล้วสุดท้าย กาวเหมือนเดิม ได้มา1,000 กว่าบาทยังไม่ได้คืนทุนเลยนะ ล้างก่อนล้างก่อน ล้างสักเปิดหนึ่ง อะโด ใครบ่นกูวะ ปะเหมือนเดิมท่านผู้ชม3,000ใครบ่นกูวะเนี่ยจามซะเลย อ๋อไม่ได้ โบมา โบนะไม่ใช่โบ ประมาณ300กว่าบาท สักเกมา อ่ะวายเฉย500เฮ้ย ไอ้บ้าเอามาดีๆนะ มึงเปิดดีๆนะโอเค โอ้ มาว่ามันคืนมาแล้ว กำไรกูคืนมาแล้ว สร้อยสร้อยสร้อยอีสร้อย โอเคได้อยู่ โอ้ยเอ้ยได้มาหมื่นแล้ว กำไรไม่กี่บาทเอ๊ะผมเอามา9,000นะ ไปแบบต่อเนื่องเลยท่านผู้ชม ลองแตกอีก 9,000 เนี่ยผมเลิกเลยผมไม่อยู่ให้มันแดกหรอก ไอ้นรกเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด มาซะแดงซะม่วงเลย โชว์เอเต็มกระดานหน่อยดิ เต็มกระดาน 5,000 เอง เอ สวย700คน โอ้โหทำไมไม่วิ่งแถวหน้าวะ มันเปิดประตูนะ สร้อย กี่คำสร้อย สวยครับพี่น้อง เทมา สวยครับพี่น้อง 2,600 แล้วเอมาดิ ไม่มาวะเริ่มมาวะ พักหลังๆนี่เริ่มมา โอ้โหมึงไม่มาแล้วนะ สวัสดีครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ย เสีย โอ้โห เสียดิพี่น้อง เดี๋ยวจะปรับขึ้นแล้ว เจเจเจโอ้โห โบ โบ มีอะไรปิมปิมไหมอุ้ยมาแล้วอีก12เอ้ยอีก15ทีปิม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 ดู <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยอะ ไป21ที อย่าเกลือนะ21ทีอะ แตกมาสักหมื่นดิ ผมจะได้บินจากไอเกมนรกนี่ละ ไม่เอาพอกันที เดือนนี้ อย่าได้เจอกูอีก พูดอย่างนั้นอย่างมันยังไม่แตกอ่ะ เราต้องเอาตังค์มันก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรกัน มาอีกแล้วเหรอ อ้าวนู่น ประมาณ12ทีท่านผู้ชม12ที3อัน9 4อัน12 5อัน15ไป โอ้โห เหลือล้วนๆเลย เพิ่งได้แค่300 500โบ โบ อีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วเหรอ นี่มาแล้วหนึ่ง ไม่ใช่9ที สิบหาย48ทีเพิ่งได้800เนี่ยนะ โอ้โห มันจะเน่าไม่ได้เนี่ย สวยเลยลูกพี่ ขอเอจงมา สวย700อุ้ย มา ดาบ โอ้ ดูดิแม่งโคตรสวยอ่ะ โอ้โหเหี้ยเซ็งเลย The best เลยเมื่อกี้นะ หนังสือมาตัวแบง หนังสือ 8,000 8,000ขาดอีก1,000เลิก ขาดอีก1,000เลิกผมไม่เอาแล้ว ไม่อยู่แล้วดูดิ8 4โอ้โห84ทีได้ห่าอะไรเนี่ย หุ้ย ตกใจหมด โอ้ตาสุดท้ายไอ้หนุ่ม เฮ้ยหุ้ยหุ้ย มาลงมา ลงมา อะไรวะอะไรวะดู
<laughs>
เปิดดิเปิดเปิด10 10 10 18 ที 14,000นรก เหี้ย สบายใจแล้วสบายใจแล้วสบายใจแล้ว เอามา 9,000 แต่ 14,000 โอเคครับไปดีกว่าโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วยอาจจะแบบ อยู่ดีๆช่องหานี่แม่งบินได้ ก็เลยติดตามรอไปเลยเดี๋ยวผมจะมีรางวัลใหญ่แจกอยู่แล้ว อย่าไปกลัวเงินผมเยอะ โอ้ทำอะไรดีวะเหี้ย 13,000 เนี่ย ป่ะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมไปแล้วครับ สวัสดี ครับ